กับร่างกายเราได้ มีน้ำสูงสามารถให้ความชุ่มชื้นให้เกิดความชุ่มคอได้ แต่ว่าประโยชน์หลักตัวแก้วมังกรเนี่ยมันไปอยู่ที่เปลือกซะมากกว่า ที่เราเห็นเป็นสีๆต่างๆเนี่ยแหละค่ะ มันคือสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ที่เปลือกของมัน ถ้าจะหวังการได้รับวิตามินเกลือแร่จากแก้วมังกรอย่างเดียว เพื่อป้องกันโรคต่างๆ อาจจะไม่สามารถหวังได้
ข้อแรกเขาบอกว่าแก้วมังกรเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระจริงไหมครับ
แล้วแต่สายพันธุ์ บางสายพันธุ์ก็ไม่มีเลย บางสายพันธุ์ก็มี แต่ก็ไม่ได้มีเยอะมากเมื่อเทียบกับส่วนเปลือก เพราะฉะนั้นถ้าจะกล่าวโดยรวมแล้วก็อาจจะไม่สามารถกล่าวคำพูดนี้ได้
ข้อสองเขาบอกว่าแก้วมังกรช่วยต่อสู้กับโรคเรื้อรังได้ป้องกันโรคเรื้อรังได้เช่นโรคหัวใจมะเร็งเบาหวานและข้ออักเสบจริงไหมครับ
โรคที่กล่าวมาเนี่ยจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการที่ร่างกายมีอนุมูลอิสระมากเกินไป ซึ่งย้อนกลับไปก็คือในตัวเนื้อแก้วมังกรเนี่ยเขามีสารต้านอิสระค่อนข้างต่ำ มีอยู่มีจริงค่ะ แต่ว่ามีปริมาณไม่ได้สูงมาก ถ้าเราทานแค่แก้วมังกรแล้วคาดหวังว่าจะป้องกันมะเร็ง ป้องกันอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย ป้องกันพวกโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยอาจจะคาดหวังไม่ได้ค่ะ
ข้อสามแก้วมังกรมีไฟเบอร์สูง
ในแก้วมังกรเนี่ยก็มีไฟเบอร์สูงจริงนะคะ มีอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเมื่อเทียบกับพืชอื่นๆแล้ว หรือผลไม้อื่นแล้วเนี่ยก็มีปริมาณใกล้ๆกัน
ข้อสี่แก้วมังกรเสริมลำไส้ให้แข็งแรงเพราะมีพรีไบโอติกช่วยปรับสมดุลลำไส้
แก้วมังกรมันมีใยอาหารอยู่ ซึ่งใยอาหารบางส่วนก็สามารถทำหน้าที่เป็นพรีไบโอติก บางส่วนไม่สามารถทำหน้าที่เป็นพรีไบโอติก ณ ตอนนี้ค่ะยังไม่มีข้อมูลว่าใยอาหารอยู่ในแก้วมังกรเนี่ยทำหน้าที่เป็นพรีไบโอติกได้หรือเปล่า
ลดความเสี่ยงติดเชื้อในทางเดินอาหารและบรรเทาอาการท้องร่วง
อันนี้น่าจะต้องสืบเนื่องมาจากมีฤทธิ์เป็นพรีไบโอติกหรือเปล่า และจากการที่เราทราบว่ายังไม่มีข้อมูลว่าเป็นพรีไบโอติกหรือเปล่า ก็คงอาจจะตอบไม่ได้ว่าสามารถลดการติดเชื้อบำรุงลำไส้ได้หรือเปล่า
ข้อห้าเขาบอกว่าแก้วมังกรเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง
เช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องของพรีไบโอติกจะเกี่ยวข้องกับการปรับสมดุลภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา ถ้ายังไม่มีฤทธิ์ในเรื่องของพรีไบโอติกก็ยังไม่มีข้อมูลที่จะยืนยันได้ว่าเขาสามารถปรับสมดุลภูมิคุ้มกันของร่างกายเราได้จริงหรือเปล่า
ข้อหกเขาบอกว่าแก้วมังกรอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก
จริงๆมีธาตุเหล็กปริมาณน้อย ก็อาจจะไม่ใช่เป็นแหล่งหลักของธาตุเหล็ก ส่วนมากแล้วธาตุเหล็กเนี่ยจะมีมากในผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์
และยังมีโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมช่วยบำรุงประสาทสร้างเซลล์เม็ดเลือดรักษาอาการซึมเศร้าจริงเหรอครับ
มีแร่ธาตุเหล่านั้นนะคะ แต่ไม่ได้มีอยู่ในปริมาณสูง เพราะฉะนั้นถ้ารับประทานเพียงแค่แก้วมังกรเพื่อให้ได้รับแร่ธาตุต่างๆเหล่านั้นนะคะ อาจจะไม่เพียงพอกับการบำรุงหรือรักษาการทำงานฟังก์ชันต่างๆของอวัยวะในร่างกายได้
ข้อเจ็ดเขาบอกว่าแก้วมังกรบำรุงหัวใจให้แข็งแรงจริงเหรอครับ
ในตัวแก้วมังกรเนี่ยมันมีไฟเบอร์สูง อาจจะช่วยชะลอการดูดซึมไขมัน การย่อยไขมันในร่างกายได้ ก็อาจจะมีผลบางส่วนที่จะไปดูแลบำรุงรักษาในเรื่องของโรคหัวใจ ลดความเสี่ยงไขมันอุดตันในเส้นเลือด แต่ถ้ารับประทานเพียงแค่แก้วมังกรอย่างเดียว ก็คงจะไม่เพียงพอที่จะบอกว่ามันเป็นลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจได้
ข้อแปดเขาบอกว่าแก้วมังกรบำรุงผิวสุขภาพดีเปล่งปลั่งเต่งตึงแถมยังพอกหน้ารักษาสิวได้ด้วย
แก้วมังกรมีปริมาณน้ำสูง ซึ่งแน่นอนจะบำรุงผิวอยู่แล้ว ถ้าเรารับประทานน้ำปริมาณที่เพียงพอแต่ละวัน มันก็จะช่วยทำให้ผิวดูชุ่มชื้น ณ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าแก้วมังกรสามารถเอาไปทาพอกหน้าเพื่อลดสิวได้
ทั้งนี้แม้แก้วมังกรมีข้อดี แต่ก็จัดเป็นผลไม้ที่ให้พลังงาน
แก้วมังกรมันก็จัดเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ให้พลังงานให้น้ำตาล จริงอยู่ว่ามีวิตามินมีแร่ธาตุต่างๆ แต่ก็ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม เราอาจจะกินแก้วมังกรประมาณวันละลูกได้ ลูกขนาดประมาณกำปั้นหนึ่งเนี่ยค่ะ สามารถรับประทานได้ในหนึ่งวัน
แต่สรุปแล้วบทความแปดประโยชน์แก้วมังกรแบบที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ส่วนนี้ลูกใหญ่มากค่ะ
ข้อมูลนี้ควรจะมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะมีการแชร์ต่อ ควรปรับให้ถูกต้องก่อนที่จะแชร์กันต่อไปค่ะ
เข้าใจข้อเท็จจริงอย่างถูกจุดช่วยหยุดความพลาดพลั้งได้นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อน
ขอบคุณค่ะ